สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ กับคนมีของค่ะ มาเล่าเรื่องราวพอสังเขปนะคะ พอได้วางแผนกันค่ะ เราเชื่อมดวงดาว รอบวงโคจรนะคะ วันที่ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกันนะคะ ยังเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอกายใจแข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะ ภาพรวมนะคะ คนมีของค่ะ ธนูธาตุไฟ การเริ่มต้นค่ะ การค้าค้าขายค่ะ ทั้งไกลและใกล้ค่ะ ข่าวสารทั้งใกล้และไกลเชื่อมั่นในตนค่ะ สิ่งที่ปรารถนาก็สำเร็จนะคะ การติดต่อค้าขายทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น นะ งานยินดีบริการค่ะ กลับมาอาชีพเลยค่ะ หุ้นส่วนคู่ค้าทั้งไกลไกลชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ ได้ลาภเลยค่ะ ลาภจากทางไกล เข้มแข็งค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะในอดีตจบไปแล้วด้วยความเข้มแข็ง เหน็ดหนักเหนื่อยยากค่ะ อุปสรรคปัญหาเข้มแข็ง การตัดสินใจครั้งสำคัญสำเร็จค่ะ บริวารก็มาสนับสนุน ให้มีการเงินใช้ ไม่ขาดมือค่ะ รู้คุณค่าของการเงินจากบริวารที่ให้มานะคะ การเงินได้มาจากความหนักเหน็ดเหนื่อยยากค่ะ รู้คุณค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติมิตรมาสนับสนุนค่ะ ตนเองก็ทำเต็มที่ค่ะ รู้แจ้งสัจธรรมความจริงของชีวิต เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ท่านขอข้าขึ้นฝั่ง เรือท่าน ข้าพเจ้าซื่อสัตย์ขอขึ้นเรือลำซื่อสัตย์ไปลงฝั่งโน้นได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะว่า คนซื่อสัตย์อย่างเจ้า ไม่ยินดีต้อนรับ สำหรับ คนที่ขึ้นเรือลำนี้งั้นตำแหน่งล่ะขอ ข้าขึ้นไปฝั่งโน้นได้ไหมเรือตำแหน่งนั่นนะ คงไม่ได้เช่นกัน แล้วกาลเวลาล่ะท่านยินดีต้อนรับท่านมาขึ้นฝั่งกับข้าพเจ้าได้เลย นะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะที่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือนะความเข้มแข็งความสามารถนะปรับตัวได้ก็รอด นะไม่มีปัญหา ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานก็ไม่ ตำนานคนคงทนเป็นบุคคลในตำนาน ตำแหน่งการงานนี้ขึ้นแล้วก็ร่วงร่วงแล้วขึ้นสู้ใหม่นะแม้เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไร แม้ภาวะเงินเฟ้อฟูบแฟบยังไงก็ทำงานแก้ไขปัญหา สนุกสนานงานทางไกลงานอยู่เบื้องหลังค่ะ work from home ทำมายาวนานแล้วค่ะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นได้อีกนะคะ ก็ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงด้วยความเข้มแข็ง สปอนเซอร์มาทุกวันเลย การเงินดีค่ะเศรษฐกิจดีนะคะสิ่งที่ได้มาล้มลุกคลุกคลานมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป รู้แจ้งสัจธรรมความจริงนะคะล้มลุกคลุกคลานนะไปไหนไกลๆก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวก็แคล้วคลาดนะสิ่งที่ปรารถนา ผมค้นพบสัจธรรมความจริงอนาคต ต่อยอดออกไปเนี่ยได้ทำการงานการค้า หาเงินรายได้แลกเปลี่ยนจากเงินตราต่างประเทศดีมากอะ แก้ไขปัญหาด้วย ตนเองโดดเดี่ยวลำพังก็ไม่ได้เดี่ยวนะ ก็สำเร็จนะผู้มาสนับสนุนสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจก็มีการเงินมั่นคงเมื่อไรนะก็เล็งไปที่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานโยกย้ายคู่ปรับตัวได้ก็รอดจะมีเกณฑ์มีรถสักคันบ้านสักหลังแม้จะเป็น มือสองแล้วก็ได้นะคะ รวยแล้วค่ะความคิดภายในใจรวยไม่ทนจนไม่นานกงล้อกงเกวียนเริ่มทำงาน ด้วย สิ่งที่ได้มาด้วยความเหน็ดหนักเหนื่อยนะคะบริวารก็มาสนับสนุนการงาน ความเข้มแข็ง ทำให้ได้ ค้นพบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะจึงจะเป็นที่พึ่งของญาติมิตรต่อไปค่ะ ปรับตัวได้ก็รอดแม้จะแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาต่างพื้นเพชาวธนูก็ปรับตัวได้เหมือนต้นอ้อลิ้วล้อไปตามลมนะคะปรับตัวได้นะเนี่ย ยศศักดิ์ตำแหน่งการค้าทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย รุ่งเรืองมากได้พบกับเจ้านาย คนต่างถิ่นสนับสนุนค่ะ รวยไม่ทนจนไม่นานรวยแล้วชีวิต balance นะสมดุลลงตัวแล้ว ทำงานไปด้วยลาพักผ่อนไปด้วยมีเกณฑ์โยกย้าย ไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้กับธรรมชาติสายลมแสงแดดนะใกล้กับ บุตรหลานบริวารอันนี้งานที่ได้อยู่เบื้องหลังงานต่างประเทศนะคะตนเองก็ได้ทำการสื่อสารใกล้ๆต่อไปอีกยาวไกลนะคะ มีทัศนคติแตกต่างกันเช่นไรชาวธนูก็ปรับตัวเข้าหาได้ก็เป็นคนทันสมัยใหม่ค่ะคิดใหม่ทำใหม่มีลูกเล่นหัวคิดทางการค้าเจรจาข้อความข่าวสาร แคล่วคล่องว่องไวค่ะ แก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะคะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ มีคนมีของนะคะเนี่ยนะ อันนี้ก็ เกี่ยวข้องกับผู้มีบุตรหลานบริวารนะคะ เคียงข้างกับบุตรหลานบริวารนะเป็นผู้ บริหารการงานนะตำแหน่งฐานะการงานเขาสำเร็จแล้วค่ะ เป็นเพื่อนเก่ากันค่ะนะ การเงินมั่นคงเลยค่ะคนไกลกับชาวธนู พูดแต่ปางก่อนนะคะไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ 1% ผมลิขิตจัดให้นะ ที่เหลือ 99% ธนูลงมือทำคือโสดสันโดษก็อยู่ได้ แต่ทางนี้เขา มีการเงิน คนไกลเนี่ย มีคู่แล้วค่ะนะ รวยแล้ว นะ บริวารที่เขาไปเกี่ยวข้องก็ไปเจอคนเงียบคนเฉยก็คือชาวธนูเอง ไปพบกับคนที่เสียสละอดทนข่มขั้นสูง เป็นจิตแพทย์เป็นนายแพทย์เป็นหมอ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนเนี่ยนี่แหละ ชาวธนู บริวารของเขา ไปเจอคนเงียบนะคนเย็นค่ะ คนจิตใจคอเยือกเย็นเข้มแข็งค่ะ พบแล้ว ถูกใจไม่มีใคร perfect ไปพบและถูกใจบริวารเช่นนี้แหละ ไปพบกับคนที่เสียสละนะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนในพบบริวารผู้ จิตใจเข้มแข็งค่ะ ก็คือชาวธนูนี่แหละนะเนี่ย ผู้ ได้ค้นพบว่าอะไรที่ติดตัวไปได้ไม่มีอะไรเลยมีแต่การปรับตัวได้ก็รอด ไปพบกับบริวารผู้เสียสละ มีการเงินหมุนพอได้ลุ้นค่ะอีกฝ่ายหนึ่งนะเศรษฐกิจเนี้ยต้องคอยระมัดระวังไม่ประมาทนะต้องแก้ไข ปัญหาตามเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นนะไม่ประมาทค่ะถ้าไม่ประมาทก็จะ ได้พบกับการงานที่กัดไม่ปล่อยนะก็จะได้พบกับความมั่นคงมีพลังค่ะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจสำเร็จรวยแล้วมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินการเงินมั่นคงถ้าไม่ประมาทต่อไปก็ยังคงมีหลักแหล่งที่อยู่อาศัย ให้กับตนเองและบุตรหลานบริวารนะ ความคิดภายในใจมีบุตรแล้วค่ะ นะ ที่ถูกใจก็ไปพบรักถูกใจคนอ่อนวัยกว่า เนี่ย แตกต่างกันทาง วัยวุฒิคุณวุฒินะเชื้อชาติศาสนาเนี่ย อันนี้อ่อนวัยกว่าทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็เป็นชาวส่งธนูไปแล้วคนไกลค่ะได้ทำงานการค้าออนไลน์งานต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกลค่ะคนต่างถิ่นนะพบใครก็ไม่ถูกใจ แต่ก็มีคู่นะ คู่พรหมลิขิตจัดให้ค่ะหมุนชีวิตต่อไปค่ะ คนไกลเนี่ย มีครบทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ แต่ก็ยังคง หมุนเวียนมาเวียนวนส่งชาวธนูค่ะ ไปพบรักกับบริวารที่ เสียสละ นี่แหละชาวธนูไปแล้วค่ะ รอดแล้วค่ะ คนที่เข้มแข็งไม่ใช่คนที่รอดเสมอไป คนที่ปรับตัวได้กับสถานการณ์นั่นแหละคือผู้รอด การเวลา พิสูจน์ได้จงให้เวลากับเวลาค่ะ ธนูพิสูจน์ให้เห็นแล้ว New Beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอค่ะ Inspiration เกิดแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างอย่าอยู่ในกรงขังค่ะ ชีวิต พรหมลิขิตจัดให้หมุนเวียนต่อไปค่ะลงมือทำ ปรารถนา การเงินรายได้ลงมือทำนะคะอีกฝ่ายหนึ่ง Comfort Zone นะ Comfortable มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ ทั้งคู่สบายแล้วค่ะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ จอมขมังเวทมาเจอกันค่ะ เห็นผู้เสียสละ ยินดี มุ่งไปที่ สิ่งที่ทำด้วยรักนะก็คือ การงานนะและการงาน มันมีของดีค่ะทั้งคู่ เพื่อนเก่ากันค่ะ